สวัสดีครับผมอาร์ต SiiKA Photo ครับผมต้องบอกก่อนว่าไม่สบายนะ <laughs> มันทิ้งช่วงหลายวันกลัวถ้ารอหาย <laughs> มันจะนานถามว่ามีแรงถ่ายรูปไหมมันก็ไม่มี <laughs> ก็เลยถ่ายเป็นคลิปนั่งพูดแล้วกันนะครับเป็นการเตือนสติมือใหม่เนี่ย เวลาเริ่มต้นแรกๆจะมีพลังในการเรียนรู้สูงนะฮะแล้วก็มันมีความรู้ ให้ค้นหามากมายกับการถ่ายรูป ก็เลยแบบ ทุ่มเทให้กับมันไม่ว่าจะ นั่งดูคลิปสอนการถ่ายรูปฐานการถ่ายรูปการใช้เทคนิคต่างๆของกล้องตรงเนี้ยดีนะฮะทุ่มเทให้กับมันดีนะฮะแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกคุณเสียเวลาแล้วก็ อาจจะตัดทอนกำลังใจตัวเองในแบบทางอ้อมนั่นก็คือการนั่งดูคลิปรีวิวอุปกรณ์ หรือว่านั่งดูคลิปรีวิวกล้องไม่ว่าจะนอกค่ายหรือว่าในค่ายกล้องที่มีราคาสูงผมบอกได้เลยครับว่าตรงนั้นไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นกับมือใหม่เลยนะฮะ ไม่ว่าจะกล้อง full frame อะไรที่แม่งโคตรแพง ตัวละ 50,000 70,000 ตัวละแสนหรือว่าจะเป็นเลนส์เทพ 70 200 ไม่ได้มีความจำเป็นกับมือใหม่เลยสักนิดเดียวนะครับ ดูไปก็เท่านั้นเสียเวลาไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ช่วยให้เก่งขึ้นมีแต่ตัดทอนกำลังใจนะครับว่าไม่ว่าจะกล้องกูห่วย กล้องกูถูก เลนไม่ดีภาพไม่คมอะไรทั้งหลายนะคือพอคุณดูตรงนั้นมา ของมันดีกว่าแล้วเอามาเปรียบเทียบกับของเรานะที่มันราคาถูก ก็เลยทำให้ กดตัวเองลงแล้วก็ ว่ากล้องไม่ดีว่าเลนไม่ดีถ่ายภาพออกมาไม่สวยถ้ากูได้กล้องพวกนั้นได้เลนพวกนั้นมา จะสวยภาพกูจะสวยขึ้นกูจะถ่ายรูปเก่งขึ้น ไม่จริงต่อให้คุณได้มาคุณก็ถ่ายไม่ยิ่งถ้าคุณได้มาคุณยิ่งจะถ่ายรูปไม่เป็นเลยคือระบบอะกล้องโปรกล้องใหญ่ๆมันมีระบบไม่ได้พร้อมกับการเรียนรู้อะ มันเป็นกล้องที่พร้อมกับการทำงานเป็นกล้องที่มีฟังก์ชันรองรับเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งหลายอุปกรณ์แยกทั้งหลายไม่ว่าจะแฟลชไม่ว่าจะ trigger จะไฟนิ่งไฟอะไรทั้งหลายนะมันเอาไว้รองรับตรงนั้นมันเอาไว้ถ่ายงานส่วนไอ้กล้องที่เรียนรู้เนี่ยก็คือไอ้กล้องตัวคูณที่คุณจับถือกันอยู่นั่นแหละนะฮะ สังเกตได้ง่ายๆก็คือกล้องตัวคูณมันให้แฟลช pop-up คุณมาแต่ไอ้กล้องแพงๆแม่งไม่มีแฟลชคลิปอุปกรณ์ที่คุณควรจะนั่งเรียนรู้กับมันคืออุปกรณ์ที่คุณมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะกล้องที่คุณมีหรือว่าเลนส์ที่คุณมีอยู่มันสามารถไปได้ถึงไหนมันสามารถถ่ายอะไรได้บ้างสามารถถ่ายภาพลักษณะไหนได้บ้างดึงประสิทธิภาพของกล้องกับเลนส์ออกมาให้มันสูงสุด เท่าที่สูงได้แล้วคุณจะไปเจอ ทางตันที่ว่าฉันต้องซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มาเพิ่มเพื่อจะทำแบบนี้ ตรงนั้นแล้วค่อยไปดูอุปกรณ์ต่อไปแล้วค่อยซื้อ กว่าจะไปถึงตรงนั้นอะนาน ฉะนั้นสิ่งที่ควรจะเรียนรู้ก็คือกล้องตัวที่คุณถืออยู่นะฮะ ก็เนี่ยแหละสิ่งที่ อยากจะเตือนเอาไว้ อยากจะเตือนมือใหม่หลายๆคนนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเลิกถ่ายรูปกันไปก่อนนะ เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อกล้องแล้วก็โทษว่ากล้องตัวเองห่วย เดี๋ยวมันจะถ่าย เดี๋ยวมันจะเลิกกันไปก่อน เตือนกันไว้ ภาพ ในคลิปทุกคลิปที่ผมถ่าย ไม่ว่าจะถ่ายขายถ่ายโชว์อะไรทั้งอย่าง ภาพพวกนั้นนะฮะ ผมใช้กล้องตัวคูณทั้งหมดเป็นกล้องระดับต่ำสุด เป็น กล้อง 750D กับ 550D ใช้บ้างบางเวลา แล้วก็เลนส์ที่ใช้บ่อยๆ ก็คือเลนส์คิด 18-55 แปลกใจปะเลนส์ที่หลายๆคนต้องการจะถอยหนีมันนั่นแหละเลนส์ที่ได้มาพร้อมกับ กล้องช่วงแรกแล้วก็บอกว่า เลนส์แม่งห่วยถ่ายไม่สวยเลยถ่ายไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ เลนส์ที่ทุกคนต้องการจะหนีมัน โอเคขอสรุปแล้วกันนะฮะก็ ง่ายๆสั้นๆก็คืออย่าเอาเวลาไปเสียกับ สิ่งที่ไม่ควรจะศึกษาในช่วงแรก ศึกษา เกี่ยวกับกล้องตัวเองอุปกรณ์ที่ตัวเองมีแล้วก็ฝึกใช้งานมันให้คล่องลองใช้ความคิดสร้างสรรค์สักนิดนึงเกี่ยวกับการใช้อะไรมาทดแทนสิ่งที่เราอยากจะได้แต่ว่าไม่มีตังค์ <laughs> ไม่ว่าจะด้วยอุปกรณ์อย่างอื่นมาทดแทนก็ดีหรือว่าเอาความสามารถเรามาทดแทนก็ดีสำหรับคลิปนี้ก็บอกเลยว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> เอาล่ะหายไข้เมื่อไหร่เนี่ยก็ เจอกัน คลิปหน้า ก็น่าจะเกี่ยวกับเลนส์คิดจะเจาะลึกเลนส์คิดไปเลยนะครับว่ามันใช้งานอะไรได้บ้างมาถ่ายอะไรได้บ้างมาทำอะไรได้บ้าง อาจจะมีอะไรที่คุณไม่รู้ นะฮะแล้วก็อาจจะเปลี่ยนทัศนคติต่อเลนส์ตัวนี้ก็ได้นะฮะส่วนน้องที่ request คลิปเอาไว้ไม่ว่าจะการลบ noise หรือว่าการเปรียบเทียบระหว่างไฟนิ่งกับ แฟลชนะฮะก็ เดี๋ยวทำให้ รอหายไข้ก่อน มาติดไข้เนี่ยแหละก็เลยไม่ได้ทำนะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับเจอกันคลิปหน้าเมื่อ หายไข้ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม